สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะพาท่านผู้ชมมารู้จักต้นนี้กันที่เห็นอยู่นี่เป็นว่านงาช้างนะคะ เชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยคงมีกันอยู่แล้วค่ะสำหรับว่านงาช้างนะ แต่ว่าที่โดดเด่นก็คือที่บ้านเราเนี่ยออกดอกด้วยค่ะ ดอกของว่านงาช้างนะคะ จะเกิดจากเงาข้างล่างที่อยู่ใต้ดินค่ะ แทงออกมาเป็นช่อแบบนี้นะคะ ดอกเนี่ยจะบานช่วงเย็นค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ จนถึงตอนเช้าเลยค่ะ แต่พอสายๆหน่อยนะคะ ดอกเขาก็จะเหี่ยวไปค่ะ ถ้าอยากจะดมกลิ่นของดอกว่านงาช้างเนี่ยต้องมาดมช่วงกลางคืนนะคะ และว่านงาช้างนะคะ ยังเชื่อว่าเป็นไม้มงคลที่ช่วยป้องกันภัยทั้งหลายให้กับบ้านของเราค่ะ เราก็เห็นหลายๆบ้านนะปลูกว่านงาช้างกันไว้หน้าบ้านค่ะ เพื่อช่วยป้องกันภัยและอีกอย่างหนึ่งนะคะสรรพคุณทางยาเนี่ยดีมากๆเลย ว่านงาช้างนะนอกจากจะ ปลูกไว้เป็นไม้มงคลไม้ที่ช่วยฟอกอากาศแล้วสรรพคุณทางยาก็คือยังช่วยในการฟอกเลือดนะคะ แล้วก็บางคนก็เอาไปใช้ในการรักษาใบหน้าค่ะทำให้หน้าเนี่ยหายจากสิวหายจากฝ้านะคะ หรือว่าทำให้หน้าเราใสขึ้นด้วยค่ะ แต่การใช้ในการทำเป็นยาต่างๆเนี่ยก็ต้องไปดูวิธีทำอีกทีนะคะ ดาวก็ยังไม่เคยทดลองสักที วันนี้ดาวก็มีสูตรในการบำรุงว่านงาช้างให้ต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ จะได้ออกดอกเร็วๆแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สำหรับการบำรุงนะคะ เราเน้นให้ลำต้นเขาเนี่ยหน่ออวบใหญ่นะคะ ต้นสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ เพราะฉะนั้น และที่สำคัญเลยนะคะ คือว่านงาช้างเนี่ยเป็นว่านที่เราไม่ค่อยได้เปลี่ยนดินบ่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นหาสูตรที่ทำให้ดินเนี่ยมีความร่วนซุยดินไม่แน่นนะคะ ตัวช่วยดาววันนี้เนี่ยก็มีนี่ค่ะ นมนะคะ มีธาตุอาหารมากมายหลายอย่างที่ต้นไม้เราเอาไปใช้ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ดินไม่แน่นด้วยค่ะ อย่างที่สองนะคะที่เราใช้ก็คือนี่เครื่องดื่มชูกำลังค่ะทำให้ลำต้นแข็งแรงอวบใหญ่นะคะ ตัวช่วยต่อไปคือผงชูรสค่ะ ตัวนี้เนี่ยทำให้ระบบรากเดินดีนะคะ ออกดอกด้วยค่ะ ทำให้รากเดินดีแล้วก็ช่วยเร่งดอกด้วยนะคะ อันนี้เราใส่ไปที่1ช้อนชาค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลองหาจุลินทรีย์ตัวอื่นมาใส่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้ดินไม่แน่นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสูตรต่างๆที่เราใส่ลงไปค่ะทำให้รากเนี่ยหาอาหารได้ดีนะคะ เติมน้ำเนี่ยน้ำอยู่ที่ 4-5 ลิตรนะคะ เราใส่ประมาณ 50 ซีซีค่ะ ใส่ไปเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปรดกันเลยค่ะ สำหรับการให้น้ำว่านงาช้างนะคะ ก็ให้อยู่แค่อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็พอค่ะ ไม่ต้องแบบว่าลดทุกวันแบบนั้นไม่ต้องนะ ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะเน่าตายนะคะสำหรับสูตรนี้ก็1ถึงอาทิตย์ละครั้งได้ค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ และนี่ก็เป็นงาช้างบอนเซลนะคะ ลักษณะต้นเขาจะเป็นแบบแผ่เหมือนพัดค่ะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งกับงาช้างต้นที่ออกดอกไปนะคะ ต้นนั้นจะเหมือนแบบว่าเป็นงาช้างโบราณค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ เป็นงาช้างมินิกับงาช้างที่เราเคยทำการปักชำไว้นะคะ ตอนนี้ก็ออกเพียบเลยค่ะ งาช้างมินิก็จะแบบว่าต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ออกดอกค่ะ เชื่อว่าจะโชคดีนะคะ ดาวก็คิดเช่นนั้นค่ะ เวลาออกดอกทีไรเนี่ยก็โชคดีทุกทีนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองหามาปลูกกันดูสำหรับว่านงาช้างแล้วก็วิธีการดูแลก็แสนจะง่ายอย่างที่ดาวบอกไป ก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ